สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ เรามาดูข่าวเชลซีในช่วงเช้าวันนี้กันดีกว่านะฮะว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างเชลซีช่วงเช้าของวันนี้ อย่างเป็นทางการเชลซีประกาศเด้งแลมพาร์ดจอตั้งทูเคิลเสียบแทน โดยงานนี้ผมทางผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดนายใหญ่ของเชลซีกระเด็นตกเก้าอี้เป็นที่เรียบร้อยหลังเพิ่งจะพาต้นสังกัดผ่านเข้าสู่รอบศึก เอฟ เอ คัพเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยโทมัสทูเคิลอดีตกุนซือเปแอสเชเตรียมได้รับการแต่งตั้งเข้ารับมาตำแหน่งแทนเลยทีเดียว โดยเชลซีประกาศปลดผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดกุนซือชาวอังกฤษนะฮะออกจากตำแหน่งอย่างเป็นทางการแล้วโดยคาดกันว่าจะมีการแต่งตั้งโทมัสทูเคิลนายใหญ่ชาวเยอรมันเข้ามากุมบังเหียนต่อไป โดยแลมพาร์ดเนี่ยวัย สิบสอง ปีรายนี้เพิ่งจะพาต้นสังกัดเปิดรังเอาชนะลูตันทาวน์ไป สามต่อหนึ่ง ในศึก เอฟ เอ คัพรอบสี่เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแต่ชัยชนะดังกล่าวนั้นไม่เพียงพอจะทำให้เขาได้อยู่ในตำแหน่งต่อไปหลังจากทำผลงานในพรีเมียร์ลีกย่ำแย่อย่างหนักจนผลงาน ห้า จากทั้งหมด แปด เกมหลังสุดจนหล่นมารั้งที่ เก้า ของตารางคะแนนแล้วทั้งที่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษนั้นใช้งบในการเสริมทัพผู้เล่นทะลุถึง สองร้อย ล้านปอนด์หรือประมาณ แปดพันสองร้อย ล้านบาทดึงสตาร์ชื่อดังเข้ามามากมายแต่กลับพาทีมทำผลงานได้อย่างน่าผิดหวัง ส่วนด้านโรมันอาบราโมวิชนะครับประธานสโมสร ออกแถลงการข่าวผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของทางสโมสรมาว่านี่เป็นการตัดสินใจที่ยากมากเลยนะสำหรับสโมสรของเราเพราะผมมีความสัมพันธ์ที่ดีมากมายกับทางผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดและเป็นคนที่ผมรู้สึกนับถือมากที่สุดคนหนึ่งเลยก็ว่าได้เขาเป็นคนที่มีความซื่อตรงและมีความมุ่งมั่นในการทำงานอย่างเต็มที่อย่างไรก็ตามด้วยสถานการณ์ในตอนนี้เราเชื่อว่าควรที่จะมีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งกุนซือแล้ว ในนามสโมสรและโดยตัวของผมเองนั้นขอขอบคุณผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดสำหรับการทำงานในฐานะกุนซือและขอให้เขาประสบความสำเร็จในอนาคตกันต่อไปเขายังเป็นสัญลักษณ์ของสโมสรที่ยิ่งใหญ่ของเราแห่งนี้เสมอ ทั้งนี้สื่อหลายสำนักต่างรายงานตรงกันว่าเชลซีนั้นจะแต่งตั้งโทมัสทูเคิลอดีตกุนซือของทางปารีสแซงต์แชร์กแมงเข้ามาคุมบังเฉียนกันต่อไป สำหรับแลมพาร์ดเนี่ยเข้ามาคุมเชลซีด้วยสัญญา สาม ปีแทนมาริซิโอซารีเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมานั่นเองครับโอ้โหนะฮะเป็นว่าคุมแค่ประมาณ สอง ฤดูกาลก็ปลิวซะแล้วแลมพาร์ดของเราน่าเสียดายจริงๆก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าโทมัสทูเคิลนั้นมาอยู่ตำแหน่งนี้จะกดดันมากน้อยแค่ไหนต้องรอติดตามรับชมกันต่อไปก็แล้วกันนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ใช้เงินค่อนข้างจะสูญเปล่าปัญหานักเตะเพียบฟอร์มในลีกย่ำแย่ห้าปัจจัยหลักเชือดแลมพาร์ดพ้นเก้าอี้นายใหญ่ของเชลซี โดยทางแฟรงค์แลมพาร์ดกลายเป็นผู้จัดการทีมคนล่าสุดนะฮะที่ตกงานเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่สโมสรเชลซีตัดสินใจสั่งปลดเขาออกจากตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สังเวยผลงานที่ย่ำแย่ที่สุดของทัพสิงห์สงครามเชลซีในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ โดยแลมพาร์ดคุมทัพสิงห์บลูเนี่ยที่อุดมไปด้วยผู้เล่นระดับมหากาฬมากมายหลังจากที่พวกเขาทุ่มเงินจำนวนมหาศาลกว่า สองร้อย ล้านปอนด์หรือประมาณราว เจ็ดพันหกร้อย ล้านบาทในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่กลับกลายเป็นว่าทีมเล่นต่ำกว่ามาตรฐานที่ตั้งเป้าเอาไว้ โดยทางผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดกลายเป็นผู้จัดการทีมคนล่าสุดที่ตกงานเป็นที่เรียบร้อยนะฮะหลังจากที่สโมสรเชลซีตัดสินใจสั่งปลดเขาออกจากตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วสังเวยผลงานที่สุดย่ำแย่ของทัพสิงห์คำรามเชลซีในฤดูกาล สองพันยี่สิบ นี้ โดยแลมพาร์ดคุมทัพสิงห์บลูที่อุดมไปด้วยผู้เล่นระดับมหากาฬมากมายหลังจากที่พวกเขาทุ่มเงินจำนวนมหาศาลกว่า สองร้อย ล้านปอนด์นะฮะหรือประมาณราว เจ็ดพันหกร้อย ล้านบาทในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่กลายเป็นว่าทีมเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานที่ตั้งเป้าเอาไว้ โดยกันนี้นะผมที่สำคัญความพ่ายแพ้ ห้า เกมจากทั้งหมด แปด นัดในพรีเมียร์ลีกถือเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่โรมันอับราโมวิชอภิมหาเศรษฐีชาวรัสเซียและก็บอร์ดบริหารมองว่าหากขืนให้แลมพาร์ดเนี่ยกุมมือเหยียนกันต่อไปอันดับของทีมน่าจะหล่นไปมากกว่าที่ เก้า ในปัจจุบันนี้ ซึ่งปัจจัยสำคัญอะไรที่ทำให้ทางแลมพาร์ดนั้นต้องกระเด็นตกจากตำแหน่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าแต่ละประเด็นน่าบ่งบอกถึงเหตุผลได้อย่างชัดเจนมาว่างานในฝันของแลมเนี่ยซึ่งได้ชื่อมาว่าเป็นตำนานของสโมสรทำไมถึงต้องยุติอย่างเจ็บปวดเช่นนี้ โดยเริ่มจากข้อที่หนึ่งนะครับผมใช้เงินมหาศาลเสริมทัพแต่ผลลัพธ์แทบจะสูญเปล่า ต้องบอกว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้ทางแลมพาร์ดได้เข้ามาคุมเชลซีเพราะตอนนั้นทีมโดนสมาพันธ์ฟุตบอลนานาชาติฟีฟ่าลงโทษซื้อผู้เล่นเข้ามาเสริมทัพในช่วงตลาดเปิดในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและช่วงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ นั่นเอง โดยการที่สิงห์สงครามเชลซีติดโทษแบนดังกล่าวทำให้บรรดากุนซือที่มีประสบการณ์ชัดเจนในวงการลูกหนังไม่ค่อยสนใจอยากจะเข้ามารับงานกุมบังเหียนโดยเหตุนี้ทำให้ทางบอร์ดบริหารที่นำมาโดยเสี่ยหมีลองเสี่ยงใช้บริการแลมพาร์ดหลังจากเจ้าตัวทำผลงานได้ดีในการคุมทัพแกะเขาเหล็กจาบี้เคาน์ตี้นั่นเอง ฤดูกาลแรกของแลมพาร์ดกับทางเชลซีนั้นไปได้สวยงามเลยทีเดียวเมื่อเขาสามารถนำสโมสรติดท็อปโฟร์ทั้งที่มีผู้เล่นค่อนข้างจำกัดเนื่องจากติดปัญหาเรื่องโทษแบนห้ามซื้อขายนักเตะทำให้จำเป็นต้องใช้ดาวรุ่งที่ไร้ประสบการณ์เป็นแกนหลักนั่นเอง อย่างไรก็ตามการที่ไม่ได้เสริมทัพแต่ผลงานออกมาดีเนี่ยนะฮะจึงเป็นเหมือนโล่ป้องกันของเขาจากเสียงวิจารณ์แต่สิ่งเหล่านั้นได้หายไปทันทีในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเมื่อเชลซีนั้นทุ่มงบถึง สองร้อยสามสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณราว แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทในการซื้อแข้งระดับมหากาฬคนนี้มาร่วมทัพ นี่คือหนึ่งในเหตุผลข้อแรกที่ทำให้ทางเชลซีนั้นรู้สึกว่าแลมพาร์ดนั้นใช้เงินไปอย่างสูญเปล่าฉะนั้นการไล่ออกจึงเป็นผลตอบแทนที่เขาได้รับจากการบริหารงานที่ผิดพลาดแบบนี้ เจ้ามาข้อที่สอง ความล้มเหลวในการคว้าเดแคลนไรซ์ แม้ว่าเชลซีจะใช้เงินเป็นจำนวนมากมายมหาศาลก็จริงนะฮะในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้นักเตะที่เหมาะสมสักทีและสำคัญเป็นอย่างมากมายมาร่วมทีมเพราะความจริงแล้วผู้เล่นที่แลมพาร์ดอยากได้ที่สุดก็คือเดแคลนไรซ์ โดยแลมพาร์ดแสดงออกอย่างชัดเจนมาว่าต้องการเซ็นสัญญากับทางดาวเตะตัวเก่งขุนค้อนเวสต์แฮมคนนี้เป็นอย่างมากมายเพราะเป็นผู้เล่นที่สารพัดประโยชน์เนื่องจากสามารถเล่นทั้งตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กและก็กองกลาง เนื่องจากแนวรับของทางเชลซีนั้นค่อนข้างมีปัญหาและนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เกป้า ไอซ์บรากาและทวารชาวสเปนิสต้องเจอกับสถานการณ์ยากลำบากนะฮะเพราะกองหลังแทบจะไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้เลยฉะนั้นแลมพาร์ดจึงอยากจะได้ไรท์คนนี้มาเสริมทัพเพื่อช่วยแก้ปัญหาในตรงจุดนี้ แน่นอนว่าหากไรท์คนนี้ย้ายมาร่วมทีมจะทำให้แลมพาร์ดนั้นสามารถวางเทคนิคได้อย่างต้องการแต่น่าเสียดายที่บอร์ดบริหารปฏิเสธที่จะจ่ายเงินก้อนโตเพื่อสัญญากับผู้เล่นที่พวกเขาเคยปล่อยตัวสมัยที่ยังเป็นดาวรุ่งนั่นเอง ต่อมาข้อที่สามนักเตะใหม่ต้องพบกับความยากลำบากในการงัดฟอร์มเก่ง ปฏิเสธไม่ได้เลยนะฮะว่าเชลซีนั้นต้องผิดหวังเป็นอย่างมากมายกับผลงานของนักเตะใหม่ที่พวกเขาทุ่มเงินซื้อมาในช่วงซัมเมอร์เพราะผู้เล่นแต่ละคนนั้นค่าตัวมหาศาลเลยแต่ผลงานที่แสดงออกมาราวกับเด็กประถมนั่นทำให้แลมพาร์ดนั้นต้องตกเป็นแพะรับบาปในครั้งนี้ ต้องยอมรับนะว่าเอดูอาร์เมนดี้ผู้รักษาประตูชาวเซเนกัลทำผลงานได้ดีในการเฝ้าเสาให้กับทีมขณะที่ทางจิโก้ซิลวามีประสบการณ์ชัดเจนในเกมรับและรู้ว่าต้องทำอย่างไรถึงจะช่วยให้ทำให้กองหลังสิงห์บลูนั้นแข็งแกร่งขณะที่ทางเบนซิเวลแบ็กซ้ายค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณราว หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาทฟอร์มอาจจะไม่พีคในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่นักเตะคนนี้ก็ยังมีสัญญาณที่ดีในการพัฒนาเรื่องฟอร์มการเล่นสำหรับแนวรุกบอกเลยว่าแลมพาร์ดเนี่ยต้องพบกับปัญหาใหญ่เพราะสามนักเตะที่เขาสกิดสโมสรให้มาซื้อมาร่วมทีมด้วยค่าตัวรวมกันแล้วประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณราว หกพันแปดร้อยสี่สิบ ล้านบาทไม่สามารถโชว์ฟอร์มตอบแทนเม็ดเงินที่ทีมลงทุนไปได้เลยนะฮะ โดยฮาคิมซีเยตค่าตัวประมาณ สามสิบแปด ล้านปอนด์หรือประมาณราว หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาทอาจทำผลงานได้ดีหากไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนจิโมเวนเนอร์ค่าตัว ห้าสิบสาม ล้านปอนด์ ได้รับการคาดหวังมาว่าจะช่วยยิงประตูเป็นกอบเป็นกำแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังหวังแถมความมั่นใจของนักเตะก็เหือดหายไปอีกด้วยสุดท้ายไคส์ฮาเวิร์ดค่าตัว แปดสิบเก้า ล้านปอนด์ฟอร์มการเล่นก็แย่แถมมาติดโควิด สิบเก้า อีกยิ่งทำให้ทุกอย่างแย่เข้าไปอีก เจ้ามาข้อที่สี่ ปัญหามากมายภายในมุ้งของเชลซี หนึ่งในเรื่องสำคัญที่ทำให้ทางแลมพาร์ดนี้ไม่สามารถพัฒนาฟอร์มการเล่นของทีมได้ก็เพราะการที่เขามีปัญหากับบรรดาผู้เล่นที่มีอิทธิพลกับทีมซึ่งนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่แตกร้าวจนยากจะประสานให้เป็นดังเดิมได้อีกต่อไป โดยก่อนหน้านี้มีรายงานออกมาเป็นระลอกนะฮะว่าภายในสโมสรสิงห์บลูนั้นมีนักเตะที่อยู่กับทีมมานานไม่ค่อยจะพอใจกับแนวคิดของแลมพาร์ดโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ทางกุนซือหนุ่มไฟแรงรายนี้ขาดความเชื่อมั่นในตัวพวกเขาเหล่านั้น โดยหนึ่งในผู้เล่นที่มีการพาดพิงถึงก็คืออันโตนิโอ รูดิเกอร์ปราการหลังมากประสบการณ์ซึ่งเป็นนักเตะที่มีอิทธิพลภายในทีมแต่โดนแลมเนี่ยจับแช่แข็งอยู่ในซุ้มม้านั่งสำรองช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมายังไม่หมดแค่นั้นเพราะเขาเนี่ยยังมีปัญหากับนักเตะอีกหลายคน แม้ว่าจะมีความพยายามที่จะประสานรอยร้าวให้ดีขึ้นแต่ความสัมพันธ์กลับยิ่งแย่ลงเมื่อทางแลมพาร์ดเปิดปากวิจารณ์นักเตะของเขาต่อหน้าสื่อมวลชนในช่วงหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเฉพาะเรื่องที่นักเตะนั้นไม่ได้แสดงความเป็นมืออาชีพออกมาจนส่งผลให้ความบาดหมางยิ่งหนักขึ้นเข้าไปอีกนอกจากนี้ปัญหากับลูกทีมแล้วแลมพาร์ดยังมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์กับทางบอร์ดบริหารบางคนโดยเฉพาะมาริน่ากราโนสกายาหนึ่งในบอร์ดที่มีอิทธิพลกับทีมเป็นอย่างมากมายซึ่งนี่คืออีกหนึ่งปัจจัยที่นำไปสู่หายนะของเขานั่นเอง และข้อที่ห้านะผมผลงานในลีกฟางเส้นสุดท้ายของแลมพาร์ด ชัยชนะเหนือลูตันทาวน์ในเกมฟุตบอลน็อกน็อกเอาท์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกไม่เพียงพอที่จะต่อลมหายใจของแลมพาร์ดคนนี้ในการกุมบังเหียนเชลซีเพราะผลงานในภารกิจของเขามันย่ำแย่เกินกว่าที่อารามโมวิชนั้นจะยอมรับได้ เสี่ยหมีขึ้นชื่อลือชาเรื่องความเป็นอาเศรษฐีอารมณ์ร้อนอยู่แล้วเพราะมีกุนซือเป็นโหลที่โดนเขาเนี่ยสั่งปลดจากตำแหน่งในยุคที่ครองอำนาจในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์โดยเจ้าตัวนั้นไม่ได้รู้สึกเสียดายเม็ดเงินที่ต้องจ่ายไปหรือเป็นค่าชดเชยกับผู้จัดการทีมเหล่านั้นเลยแม้แต่น้อย ซึ่งความพ่ายแพ้ ห้า เกมจากทั้งหมด แปด แมตช์ในลีกโดยเฉพาะการแพ้อาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้สกอร์ หนึ่งต่อสาม ทั้งสองเกมและยังมาพ่ายเลสเตอร์อีก ศูนย์ต่อสอง ทำให้อันดับหล่นไปอยู่ถึงที่ เก้า ห่างจากอันดับท็อปโฟร์ถึง ห้า คะแนนโดยเหตุนี้ทำให้อับราโมวิชนั้นและก็บอร์ดบริหาร ต้องรีบชิงนะครับผมเปลี่ยนแปลงเป็นการโดยด่วนก่อนที่โอกาสจะคว้าตั๋วไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะหมดไปนั่นเองนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นการพูดถึง ห้า ประเด็น ห้า ปัจจัยหลักที่ทางแลมพาร์ดนั้นโดนทางเสี่ยหมีเนี่ยเชือดเต็มๆนะผมโอ้โหงานนี้ก็ถือว่าโชคดีก็แล้วกันนะฮะผู้จัดการแฟรงค์แลมพาร์ดน่าเสียดายจริง และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรเชลซีประจำวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเฉพาะครั้งเชลซีครับ